เรนเดอร์ realme C51 มีหน้าจอ mini capsule ให้กล้องหลังคู่และขอบแบน มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme C51 ที่จะเป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางของ realme C Series รุ่นใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่มีภาพ render และฟีเจอร์หลักเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย ทวิตเตอร์ Paras Guglani ได้โพสต์ภาพ render ของ realme C51 ที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ mini capsule ที่ให้ความรู้สึกคล้ายกับ Dynamic Island บน iPhone 14 Pro ครับ ซึ่งจะมีการแสดงแอนิเมชันแถบดำขึ้นมาเมื่อมีการชาร์จ และการใช้งานข้อมูลนับก้าวและการแจ้งเตือนต่างๆครับ ส่วนขอบตัวเครื่องทั้ง 4 ด้านจะเป็นแบบแบนเรียบ ซึ่งฝั่งซ้ายจะมีช่องใส่ซิมการ์ด ส่วนที่ด้านขวาจะมีปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียง โดยสีสันของ realme C51 จะมีสีฟ้าและสีดำในรูปลักษณ์ two-tone ที่ส่วนบนจะเป็นผิวมันเงา และส่วนล่างจะเป็นผิวด้าน นอกจากนี้สเปคของ realme C51 คาดว่าจะมาพร้อมกับแรม 8 GB ROM 64 GB ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ